อันนี้จะเป็นส้มตำนะคะ
แกะเลย แกะเลย น้ำยำ
น่าอีทที่สุดค่ะ
กูไปทางนี้
อยากกินอ่ะอย่าเพิ่งทิ้งกล่องเลยป่ะเพราะว่ามันไม่หมดแน่เลยอ่ะ
ไม่หมดแน่นอนกล่องเก็บ
อูซูชิ
เดี๋ยวก็มีขอถ่ายรูปแป๊บ
อาบูเบ
ฉีกได้ไหมแล้วก็วาง
Fresh lemon
แกะเลยแปะแกะเลยแล้วก็เปิดเลย
โอ้โห นี่แหละสิ